จากประวัติศาสตร์วิวัฒนาการ ไม่น่าแปลกใจเลยเอ่อที่เอ่อการแหกข้อของ เอ่อเกิดขึ้น
เอาล่ะ เรามาทำการทดลองครั้งยิ่งใหญ่กัน ก็คือโครงการปลดล็อกศักยภาพสมองของมนุษย์ ให้เราสามารถทำงานได้เต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ควบคู่กับการสร้างหัวใจเทียม สิ่งมีชีวิตต้นแบบถูกสร้างขึ้น และมีชื่อรหัสว่า เอส ซี พี ศูนย์ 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 เอฟ เค การทดลองล้มเหลว การทดลองล้มเหลวอีกแล้ว ส่งกำลังเสริมช่วยที ตอนนี้กลุ่มนักวิจัยถูกควบคุมไปหมดแล้ว ใครก็ได้ ช่วยด้วย
ยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าสิ่งนี้จะไปในทิศทางไหน ไม่นึกว่ามันจะเป็นจริงได้ในชั่วอายุผม แต่มันเกิดขึ้นแล้ว
ย่านกลางเมืองโจฮันเนสเบิร์ก
เมืองนี้อันตรายสุดๆ แต่ละวันมีเหตุรุนแรงและฆาตกรรมเกิดขึ้นมากกว่า สามร้อย คดี
เจ้าหน้าที่สองนายเสียชีวิตอีกสามถูกนำส่งโรงพยาบาล
เหตุยิงกันระหว่างตำรวจและคนร้าย ปิดท้ายด้วยฉากนองเลือด สูญเสียคนในเครื่องแบบอีกหนึ่ง
Project Inmate คุกประหาร นรกใต้ดิน
Project Inmate ในไม่กี่ปีข้างหน้า รัฐบาลได้ตัดสินใจเปิดศูนย์ Site Zero One เอฟ เค ครั้งที่สองขึ้นอีกครั้ง เพื่อทำการวิจัย และเตรียมรับมือกับ เอส ซี พี ที่ยังคงหลงเหลืออยู่บนเกาะปิดตายแห่งนี้ ครั้งนี้พวกเขาได้เริ่มตามหานักโทษประหารที่มีทักษะและความพร้อม พร้อมทั้งคัดเลือกบุคลากรฝีมือดีจากหน่วยรบพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นด็อกเตอร์ เชฟ หรือผู้คุม เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิจัยที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงและอันตรายสูง นักโทษที่ถูกส่งมายังศูนย์ทดลอง เอส ซี พี แห่งนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นนักโทษประหารที่ต้องเผชิญหน้ากับความตายอยู่ตลอดเวลา ทางเลือกเดียวที่จะยืดชีวิตออกไป คือการเซ็นยินยอมเข้าร่วมการทดลองสุดอันตราย หากใครปฏิเสธ โทษประหารจะถูกดำเนินการทันที โดยไม่มีข้อยกเว้น ศูนย์ เอส ซี พี แห่งนี้ ตั้งอยู่บนเกาะลึกลับที่ไม่มีใครรู้ตำแหน่งที่แท้จริง แม้แต่ตัวนักโทษ หรือเจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัด เมื่อเข้ามาแล้วก็ไม่มีทางออก นอกจากจะต้องรอเรือขนส่งเสบียงที่จะมาเพียงทุกๆสิบปีเท่านั้น ใครพลาดโอกาสนี้ หมายถึงจะต้องติดอยู่ที่นี่ไปอีกสิบปี หรืออาจจะไม่มีโอกาสได้ออกไปอีกเลย ที่นี่ไม่มีใครอยากมา แต่ก็ไม่มีใครหนีไปได้
อืมอืม ตื่นแล้วตื่นแล้ว เฮ้ยต้องไปเรียนอีกแล้วสินะ
Shout delivery vocal fry.
ปฐมบทจีฮยอน
เฮ้ย สวัสดีตอนเช้าเป็นยังไงบ้างเพื่อน <laughs> เหนื่อยเหมือนเดิมเลยนะ
ก็ช่วยไม่ได้นะ ต้องไปเรียนนี่นา จะทำงานหนักแค่ไหน ยังไงก็ต้องกลับมาเรียนอยู่ดีนั่นแหละ ว่าแต่นายนั่นแหละ หายไปไหนไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเลยนะ
ก็ไปทำงานน่ะ <laughs> ไม่มีอะไรหรอก
แน่ใจเหรอ สายตานายบ่งบอกว่านายกำลังโกหกฉันนะ
อ้ายไม่เอาน่าก็บอกว่าไม่มีอะไรไง หยุดถามได้แล้วนะ
แล้วนายจะเข้ามาใกล้ฉันทำไมเนี่ย
อะโทษที เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หลบก่อน
นายจะทำอะไรของนายวะ
หยุดก่อนจีฮยอน เงียบก่อน
จะอยู่ตรงนี้จริงๆเหรอ แล้วก็มาตรงนี้หลายรอบแล้วนะ เป็นไปไม่ได้เลยที่เด็กนักเรียนจะมาขโมยของพวกเรา หัวหน้าคิดอะไรอยู่กันเนี่ย บ้าชะมัดเลย รีบไปกันเถอะครับ
โถ่เอ้ย ตามมาถึงนี่เลยเหรอเนี่ย
แล้วนายบอกว่าไม่มีเรื่องปกปิดไง แล้วนี่จะอยู่อีกนานปะ
โทษทีเอ้ยก็ได้ ฉันบอกนายก็ได้ คือ ฉันไปปล้นของพวกนั้นมาน่ะ
ฮะ นี่นายไปปล้นของพวกนั้นมาเนี่ยนะ
ก็ใช่ ฉันแค่ต้องการใช้เงินน่ะ แล้วพวกนั้นก็สมควรโดนอยู่แล้วด้วย
แล้วมันไม่มีทางเลือกอื่นเลยเหรอที่จะหาเงินน่ะ
นี่เพื่อนบางสิ่งบางอย่างชีวิตคนเราก็ถูกตีกรอบนะ และนั่นก็เป็นทางเดียวที่ฉันจะหาเงินก้อนได้ในตอนนี้ เพราะงั้นถ้านายสนใจก็มาได้นะ ไม่โดนจับหรอกเป็นงานชิวๆนะ
ฉันจะไม่ทำอะไรแบบนั้นเด็ดขาด
นี่จีฮยอน ตอนแรกฉันก็พูดแบบนั้นแหละ แต่มันจำเป็น ไว้เจอกันหลังเลิกเรียนล่ะ บาย
สวัสดีค่ะ ใช่คุณจีฮยอนไหมคะ
ใช่ครับ
นี่คือสายจากโรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้อาการคุณแม่ของคุณจีฮยอนป่วยถึงขั้นรุนแรงมากขึ้นนะคะ ทางโรงพยาบาลอาจจะต้องส่งตัวไปรักษาต่อที่กรุงโซล และค่าใช้จ่ายเนี่ยจะเยอะมากๆ ยังไงคุณจีฮยอนฝากตัดสินใจเรื่องนี้ด้วยนะคะ ทางคุณหมอจะเขียนใบส่งตัวให้ทันทีค่ะ
ชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ เราก็เลือกที่จะกำหนดชีวิตตัวเองไม่ได้เช่นกัน เมื่อถึงจุดที่พระเจ้าได้กำหนดให้เราเดินได้แค่เส้นทางเดียวเท่านั้น
ไม่มีทางเลือกสินะ จีฮยอน
Some things aren't meant to be fair. I know you left me down and out, and now the
นี่เป็นสมาชิกในทีม พวกเขาไม่ค่อยเป็นมิตร ถ้าเป็นไปได้อย่าไปยุ่งเลย เราแค่มาทำงานร่วมกัน
เราจะไม่ฆ่าคนใช่ไหมซอน
จะพยายามนะ ที่ที่เราจะไปก็คือคฤหาสน์ของพวกคนรวย พวกนั้นมันซ่อนทองเอาไว้ ประวัติของพวกคนรวยนี้ก็ไม่ได้ดีมากนะ เพราะงั้นฉันจึงเลือกที่นี่ เราจะปลอมตัวเข้าไปใส่สูทให้เรียบร้อยล่ะ ทำตัวให้กลมกลืนอย่าให้ใครจับได้ ได้ทองเมื่อไหร่แล้วรีบชิ่งจากที่นั่นทันที ทำทุกอย่างตามแผนที่เราเคยคุยกันเอาไว้ อย่าทำนอกแผนเด็ดขาดไม่งั้นทุกอย่างพังแล้วเราอาจจะติดคุกไปตลอดชีวิต
แย่แล้ว คนตอนนั้นนี่
จีฮยอน วิ่ง
<laughs> จะหนีไปไหนกันล่ะ ฉันไม่เก็บบัญชีดำที่พวกแกทำเอาไว้เว้ยยังกับระเบิดซะ
ที่นี่กำลังระเบิดหนีแล้ว
แก แกเป็นคนทำให้ทุกคนตาย ข้าจะฆ่าแกซะ ทั้งหมดนี่เป็นเพราะแก
เดี๋ยวก่อนฮะ ไม่ใช่ เราไม่ได้ทำ หยุดก่อน
ทุกคนที่มางานเลี้ยงฉันตายหมด
ขอร้องละ
ก็เพราะพวกแก เพราะงั้น ฉัน จะฆ่าแกทิ้งซะไอ้โจรขยะ
ไม่นะอย่าเขาไม่ได้เป็นคนทำนะ
นี่เพื่อนบางสิ่งบางอย่างในชีวิตคนเราก็ถูกตีกรอบนะ
ไม่
บางเส้นทางเราไม่สามารถเลือกได้ว่าจะไปทางไหน
อย่าทำแบบนี้นะ อย่าบังคับฉันให้ทำนะ
เพราะมันมีให้เราแค่ทางเดียว จีฮยอน ฉันขอโทษนะ ที่พานายมาทำเรื่องแบบนี้ <coughs> ฉันไม่มีทางเลือก รีบหนีไป ตำรวจกำลังมา
ใครบอกชีวิตเลือกได้ อาจจะใช่แต่ไม่ใช่กับเรา นี่เป็นครั้งแรกที่ชีวิตบีบให้เส้นทางแคบลง และเป็นครั้งแรกที่ฉันได้ฆ่าคน จีฮยอน อายุ สิบเก้า ปี ได้ก่ออาชญากรรมมาแล้ว สิบ ครั้งกับกลุ่มเพื่อน ฉันไม่แน่ใจว่าจริงไหม แต่ในเหตุการณ์ระเบิด นายอยู่ในนั้น พวกนายจุดชนวนระเบิด และทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบเก้าราย ศาลตัดสินแล้ว จีฮยองจะโดนโทษประหารชีวิต
จีฮยอน ติดคุกโทษประหารชีวิต
นายเป็นใคร มาที่นี่ต้องการอะไร
มีเวลาเหลืออีกไม่นาน นายก็จะไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไป เอาเซ็นนี่ซะ แล้วเราจะต่อเวลาให้นายเอง
เส้นทางชีวิตที่มิอาจเลือกได้ ใครๆก็ว่าเรามีสิทธิ์เลือกและกำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง <laughs> แต่เมื่อถึงจุดใดจุดหนึ่ง คุณอาจจะเลือกทางใดไม่ได้เลย และต้องเลือกเดินสักเส้นทาง เพื่อเดินหมากชีวิตของตัวเอง เพราะฉะนั้น สถานที่แห่งนี้กำลังกำหนดเส้นทางให้คุณมาเจอเรา เพราะเราจะต่อเวลาชีวิตให้คุณเอง แล้วพบกันใน Project Inmate